สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายนชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นเลยจันขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภมีเรื่องกังวลใจเยอะนะช่วงนี้มีเรื่องต้องคิดต้องเครียดหรือว่ามีเรื่องต้องจัดการสะสางนะคะบางทีก็อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับหรือบางทีก็พักผ่อนน้อยนะคะดังนั้นดูแลสุขภาพด้วยในส่วนความวิตกกังวลเนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันเกินกำลังตนเองหรืออย่าเพิ่งคิดอะไรที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะอย่าเพิ่งวิตกกังวลจนเกินไปค่ะอยู่กับปัจจุบันแล้วทำมันให้ดีที่สุดนะคะจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับใบที่สองนะคะ ใบที่สองว้าวจัดค่ะได้รับโอกาสอันดีนะเป็นต้นทุนบุญกุศล ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างว่าเดือนกันยายนนี้จะทำการทำงานธุรกิจการค้าหรือจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักไหมนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างมีความกังวลใจแต่เชื่อเถอะค่ะโอกาสอันดีเนี่ยจะมาถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะด้วยต้นทุนบุญกุศลคุณจะได้รับโอกาสนะคะคุณจะได้รับเลือกคุณจะได้รับการผลักดัน คุณจะได้รับโอกาสพิเศษพิเศษเข้ามาในดวงชะตานะคะดังนั้นเชื่ออย่างหนึ่งว่าจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนานะคะและใบที่สาม justice ค่ะคือความยุติธรรมนะคุณทำสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้นคุณขยันคุณได้เต็มที่อย่างแน่นอนนะคะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจคุณมีความทุ่มเทสิ่งนั้นจะตอบแทนกลับคืนมานะคะอย่างสมเหตุสมผลเลยดังนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยลุยกับมันให้เต็มที่นะคะอย่าเพิ่งกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นโอกาสมาถึงคุณแล้วรีบมั่นใจและไขว่คว้ามันมาทำให้เกิดความสำเร็จนะคะเชื่ออย่างหนึ่งว่าจะได้รับความยุติธรรมที่คุณรอคอยผลออกมาเนี่ยได้อย่างใจอย่างแน่นอนนะคะสำหรับธุรกิจการงานนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องความรักนะ บางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่ากังวลใจในมุมมองความรักนะคะเขาจะรักเราไหมเขาจะชอบเราไหมสุดท้ายมันเป็นการที่ได้รับโอกาสอันดีและที่สำคัญคือ เขารักเราเรารักเขาด้วยเช่นเดียวกันเป็นความรักที่ก่อเกิดนะคะที่เกิดขึ้นแล้วมีความมั่นใจมั่นคงนะจากช่วงแรกๆนะอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในความรู้สึกของเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเดือนกันยายนนี้นะคะจะมีเกณฑ์การเปิดเผยความรู้สึกนะคะเปิดเผยความรู้สึกในมุมมองที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นผลบวกกับคุณด้วยนะการเริ่มต้นที่จะสานสัมพันธ์ที่ดีนะคะ สำหรับใครที่กำลังสมัครงานเอาไว้ยื่นสมัครงานเอาไว้สัมภาษณ์งานเอาไว้นะคะลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าอาจารย์จัดขึ้นมานะคะบอกเลยว่าจะถูกรับเลือกตำแหน่งนั้นนะเหมาะสมกับคุณที่สุดเลยนะคะไม่ได้เกินกำลังไม่ได้เป็นอะไรที่มัน เหมือนกับว่า อ่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัดนะจะมองว่าคุณจะได้รับในสิทธินั้นน่ะสัมภาษณ์งานผ่านได้รับโอกาสอันดีหรือมีคน support คอยสนับสนุนนะคะ มาดูกันต่อสำหรับพื้นดวงนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งกันเลยค่ะคนเก่งนะชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้จะขยันมาก นะคะจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นคนรอบคอบเป็นคนเก่งนะคะและบางทีอาจจะได้รับโอกาสอันดีเกี่ยวข้องกับในเรื่องการงานการเรียนการศึกษา นะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การอยากศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงจังหวะนี้บางคนหน่วยงานอาจจะส่งตัวไปเรียนหรืออาจจะมีการ take course อะไรพิเศษพิเศษเพิ่มเข้ามาเป็นคำว่าเหมือนกับอ่า multitasking นะมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วคุณเป็นคนที่บูรณาการเก่งนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนคิดอะไรรอบคอบและที่สำคัญคือคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบปฏิภาณนะคะไม่แปลกใจเลยที่ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้าหาเยอะมีคนมาขอคำแนะนำนะคะหรือบางคนช่วงนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์การวางแผนที่จะเรียนต่อด้วยนะสำหรับทางด้านการเงินนะคะแปดเหรียญค่ะโอกาสเงินไหลเข้ามาเต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะดังนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งเหนื่อยนะเก็บเงินเก็บทองก่อนตั้งใจทำมาหากินนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเนี่ยอาจารย์มองว่าออเดอร์เข้ามาแบบรัวๆปังๆทุกสัมมาอาชีพนะการเงินค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่มีความคล่องตัวนะคะสำหรับสหัชชะการลงหลักปักฐานหรือการเริ่มทำธุรกิจอะไรก็ตามในช่วงจังหวะนี้ถือว่าดีมากๆถ้าคุณทำเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะมีคน support นะคะอาจจะเป็นครอบครัวหรืออาจจะเป็นในลักษณะของความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวเองนี่แหละที่จะสร้างธุรกิจหรือสร้างหลักสร้างฐานให้กับตนเองได้หากจะมีคู่หุ้นส่วนคู่ค้าก็เป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้าที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์สำคัญสำคัญหรือโปรเจกต์ใหม่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจอาจารย์เป็นการทำงานประจำก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาให้โอกาส นะคะให้โปรเจกต์งานหรือให้โอกาสการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหรือจะมีข่าวดีในเรื่องการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สำหรับครอบครัวเรือนพันธุนะช่วงนี้เย็นกายสบายใจนะดูเหมือนทุกอย่างจะลงตัวนะคะค่อนข้างที่จะเป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ สำหรับลูกน้องบริวารก็ไปได้เรื่อยๆนะคะทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วเห็นอนาคตที่ดีนะในเรื่องการทำงานขยันแล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะและสำหรับคนที่มีบุตรสืบสกุลเนี่ยอาจารย์มองว่าค่อนข้างที่จะดีเลยเขากำลังโดดเด่นในเรื่องการเรื่องงานของเขามีโอกาสเติบโตนะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานดีขึ้นสำหรับเรือนอรินะคะความที่เป็นความอุปสรรคหรือความเหนื่อยยากเดือดร้อนเนี่ยช่วงนี้จะเป็นในช่วงที่ว่า มันไม่ค่อยมีเวลาอาจารย์โอกาสมันมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเวลามันยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าเดิม ดังนั้นเนี่ยเป็นคำว่ามันอาจจะเหนื่อยอยู่บ้างอย่างที่อาจารย์บอกแต่ว่าต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดการที่จะรู้วิธีในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนจัดสรรชีวิตให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นคุณจะได้ ทำงานได้อย่างราบรื่น smooth ขึ้นนะคะไม่ติดไม่ขัดอ่ะ มาดูสำหรับปัตตานินะคะในด้านของความรักนะคะบอกเลยว่าจะมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของกำนันแทนใจ นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการมีเงินก้อนโตเข้ามาในครอบครัวหรืออาจจะเป็นในลักษณะว่าลูกหลานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคุณอาจจะได้รับทรัพย์รับโชคจากลูกหลานหรืออีกในนึงนะคะได้รับเปนะคะความเปจากคู่รักคู่ครองนะ สำหรับเรือนมรณะโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ จะมีเกณฑ์ระมัดระวังในเรื่องภูมิคุ้มกันภูมิแพ้จะขึ้นนะคะหรือโรคเก่าๆที่คุณเคยเป็นจะกำเริบนะคะดังนั้นดูแลสุขภาพร่างกายนะสุภะกันบ้างสุภะความดีความงามนะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะนอกจากความเก่งของคุณแล้วคุณยังปรับตัวเก่ง ทำให้คุณรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้หากชาวลัคนาราศีพฤษภคนไหนไม่ได้เป็นเช่นนี้เนี่ยบอกเลยนะเดือนนี้ตั้งรับใหม่นะคะรู้จักการปรับเปลี่ยนรู้จักการปรับปรุงอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะเปลี่ยนโครงสร้างหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนฮวงจุ้ยหรืออาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติที่เป็นบวก positive นะคะมากยิ่งขึ้นถ้าคุณคิดลบมันก็จะดึงดูดพลังลบเข้ามาการงานก็จะติดขัดมีปัญหาไม่มีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าคุณบูรณาการเก่งนะความรู้ความสามารถการเอาตัวรอดที่ดีคิดวิเคราะห์ที่ดีเนี่ยจะทำให้เกิดความสำเร็จตามมา สำหรับเรือนกรรมอาชีพการงานนะคะพระราชาถือดาบความเด็ดขาดนะนอกเหนือจากความเก่งต้องเด็ดขาดต้องกล้าฟันธงต้องกล้าที่จะ จัดการกับปัญหาหรือต้องกล้าที่จะออกมาจากเซฟโซนตนเองนะคะคุณบริหารจัดการได้ดีมากคนอื่นก็เกรงใจนะมีคนเกรงใจคุณเยอะอำนาจบารมีเยอะขึ้นนะคะสำหรับเรือนลาภะโชคลาภวาสนานะเรื่องนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่มีเกณฑ์ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่จะทำยังไงให้สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือมีโชคลาภวาสนาไพ่จัดนี่บอกเลยว่าเป็นไพ่ของบุญกุศลนะทำบุญสุนทานไหว้พระสวดมนต์นะคะบุญกุศลจะหนุนนำทำให้มีโชคมีลาภเข้ามาและการสวดมนต์พระคาถาเงินล้านนะคะสวดมนต์พระคาถาบูชาพระศรีวลีเงินเข้ากระเป๋าตุงนะคะ สำหรับเรือนวินาศค่ะคือความเครียดความคิดมากนี่แหละมันจะเป็นอุปสรรค นะคะแฮงแมน แต่ถ้าคุณกลับหัวพร้อมที่จะสู้ต่อคุณจะยิ้มได้ดังนั้นเนี่ยให้เลือกในเส้นทางที่มันจะเป็นพลังบวกสำหรับตนเองนะคะทัศนคติก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือความกังวลใจมันจะทำให้เกิดเหมือนการทำลายความมั่นใจหรือบางทีคุณก็อาจจะไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยนะคะเดือนนี้ สำหรับไพ่ใบสรุปนะคะมันต้องมี passion ตัวเองอะสูงมากๆเลย ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์รับรู้ถึงพลังความมี passion ในเดือนนี้ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะมุ่งมั่นเต็มที่นะคะ อาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับทางด้านการงานนะคะสองไม้เท้าเป็นคำว่าโอกาสเติบโตในเรื่องการงาน ธุรกิจการค้าสัมมาอาชีพใดๆก็ตามมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จใบที่สองคือการเงินค่ะเงินเข้ากระเป๋าตุงนะคะนักธุรกิจชาวลัคนาราศีพฤษภยิ้มได้ สำหรับคนทำงานประจำก็บอกเลยว่าเก็บเงินเก็บทองได้นะคะหรืออาจจะมีโชคลาภวาสนามาจากการงานนะ สำหรับเรื่องที่สามคือในเรื่องของการทำเอกสารค่อนข้างเยอะนะสังเกตเลยชาวพฤษภง่ายๆเลยบนโต๊ะเนี่ยจะมีเต็มไปด้วยเอกสารที่ต้องเคลียร์หรือว่าต้องจัดการนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าให้รู้จักแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องการงานให้ดีวางแผนให้ดีนะคะสำหรับใบสุดท้ายความฮอตมันอยู่ตรงนี้นะคะ โอกาสอำนาจบารมีความสำเร็จชื่อเสียงนะคะเป็นที่ยอมรับมีแต่คนสนใจคุณช่วงนี้งานคุณเด่นจริงๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นคำว่าโชคดีนะคะดังนั้นเนี่ยคุณมาเหนือดวง หากใครสมัครงานในช่วงนี้ดวงดีนะคะอย่างที่บอกว่าโอ้โหกังวลใจมากๆเลยอาจารย์จะได้ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยบอกเลยนะโอกาสแล้วมาพร้อมกับความลัคกี้นะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้และที่สำคัญนะเป็นคำว่ารู้จักการปรับเปลี่ยนการรับมือที่ดีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะเปิดไพ่ทำนายในส่วนของคำแนะนำทางด้านการ งานนิดนึงนะชาวลัคนาราศีพฤษภมีคำแนะนำในเรื่องการเรื่องงานอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ใบที่หนึ่งนะคะอย่าดูคนเพียงแต่ภายนอกนะคะเพราะว่าบางทีรู้เขารู้เขารู้เราเป็นสิ่งที่สำคัญ นะคะแล้วที่สำคัญคือดูถึงเนื้อใน นะคะอย่าเพิ่งดูหรือตัดสินใจเพียงภายนอกเขาอาจจะไม่เป็นอย่างใจที่เราคิดหวังเอาไว้ นะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครทำธุรกิจกงสีให้ระวังในเรื่องของการแบ่งปันมรดก นะคะการแบ่งปันในเรื่องของอ่าอาจจะเป็นผลประโยชน์นะคะจากการทำธุรกิจ หรือช่วงจังหวะนี้นะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนในครอบครัวในเรื่องของการงานนะถ้าทำถ้าทำร่วมกันดังนั้นใครที่ทำธุรกิจร่วมกันกับเครือญาติครอบครัวนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะใบสุดท้ายคือสงบสุขค่ะสุดท้ายคุณก็เคลียร์ได้แหละนะคะด้วยความเก่งแล้วก็ความนิ่งของคุณนะ อย่างที่บอกว่านิ่งสยบทุกปัญหาแล้วก็เด็ดขาดในการตัดสินใจนะคะอย่าลังเลอย่ายึกยักนะจะทำให้เราดูเหมือนคนไม่มั่นใจอะนะคะคิดดีแล้วก็ตัดสินใจให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ สำหรับในเรื่องการเงินนะคะ การเงินอย่างที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องเอาไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนะ อย่างเช่นหนี้สิน อย่างเช่น อาจจะเป็นปัญหาครั้งเก่าในเรื่องการเงินนะคะ ดังนั้นต้องเคลียร์ออกไป หรือสำหรับนักธุรกิจนะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ได้เงินเข้ามาเยอะ เราก็ต้องเหมือนกับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะ ช่วงนี้งานก็เข้ามาเร่งเหลือเกิน เงินก็มาแบบด่วนๆร้อนๆ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยสำหรับใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะ งานมาเยอะจริงอาจารย์ แต่ต้องวิ่งทำเลยคือมันทำไม่ทัน ถือว่าดีนะ ดวงเงินเข้ากระเป๋าตุง แล้วก็ที่สำคัญคือทัศนคติในเรื่องการเงินนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะปรับได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นเหลือแต่การวางแผนที่จะ balance ชีวิตนะคะ คุณกังวลใจอยู่บ้างในเรื่องการเงิน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะได้รับโอกาสนะคะ หรือธุรกิจคุณจะประสบความสำเร็จ ได้รับความยุติธรรมที่คุณรอคอยไม่ถูกเอาเปรียบนะคะ แล้วก็คุณอาจจะได้รับการ support ทางด้านการเงินจากจากแม่หรือญาติทางฝั่งแม่ หรืออาจจะมาจากนารีอุปถัมภ์นะคะ หรือทำธุรกิจการงาน หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการติดต่อค้าขายกับผู้หญิงแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอดูคำแนะนำทางด้านการเงินกันต่อนะคะ ระวังอย่างที่บอกว่าอย่าไปเครียดจนเกินไป นะคะ บางคนเนี่ยก็มีความรู้สึก ดาวลงกับปัญหาหลายๆอย่างทางด้านการเงินนะคะ คุณจะต้องสู้ไม่เช่นนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาหางานทำทำอะไรที่เราถนัดหรือสามารถทำได้เอาอยู่กับปัจจุบัน นะคะ อดีตที่มันผ่านพ้นไปให้ทิ้งไป ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะไปต่อยากคุณต้อง move on จากความผิดพลาดหรือผิดหวัง นะคะ อย่ามัวจมทุกข์มันมันทำให้คุณเกิดปัญหานั่นเอง นะคะ แล้วก็เกิดพันธนาการทำให้คุณเนี่ยไม่อยากที่จะทำอะไร ไม่อยากจะ ไปต่อนะคะ สิ่งสำคัญคืออย่างที่บอกว่า อย่าตัดสินด้วยความโกรธหรืออารมณ์เป็นอันขาดเลยในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้คุณขาดสติอะใช้เงินโดยไม่มีสติไม่ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณ เลือกที่จะสู้ต่อนะ เลือกที่จะวางแผนใหม่รับมือใหม่ความก้าวหน้าก็ยังเป็นของคุณอยู่ดังนั้นเนี่ย ใจสู้เข้าไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้นร้ายปลายดีนะคะ ต้นอาจจะมีปัญหานะ ปลายทำให้งานออกมาดีผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจันเชื่ออย่างหนึ่งว่าคุณจะพลิกฟื้นสถานการณ์จากร้ายกลับกลายเป็นดีได้ โดยเฉพาะสถานการณ์การเงินนะคะ มาดูการเรียนการศึกษาก็มีเพื่อนดีคอยให้ความช่วยเหลือนะทำให้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเหนื่อยมาก มีไพ่เพื่อนกัลยาณมิตรขึ้นมาสองใบเลย ดังนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นบรรยากาศสบายๆ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาครูอาจารย์นะคะ คนที่จะให้คำแนะนำได้บางคนเนี่ยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในเรื่องการเรียนก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนค่ะช่วงนี้ ถือว่าในเรื่องการเรียนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ไปได้สบายๆนะคะ สำหรับในมุมความรักกันบ้างคนโสด คนโสดสามไม้เท้านะคะ เป็นยังไงถึงเกิดคำว่าสามไม้เท้าขึ้นมา คือสามไม้เท้าเนี่ยจันขอลังเลอย่างหนึ่งว่าคุณ มันเป็นความรู้สึกว่าอันเดิมอันเก่า ที่ เรามีหรือตัวเราเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราอยากโฟกัสกับในเรื่องการงานมากกว่าการจะให้โอกาสใครในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีคนเข้ามาอยู่บ้างนะ มาขอโอกาสนะคะ ขอโอกาสที่จะเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวก่อนช่วงนี้นะคะ คนโสดเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะมีใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิต คือมันอยู่ในช่วงการโฟกัสในเรื่องการงานนะคะ ดังนั้นคนที่เข้ามาช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นได้แค่คนที่มาช่วยเหลือ support เราในเรื่องของการของงานนะ แต่คุณไม่ได้มีความรู้สึกว่าพิเศษอะไรกับเขามากมายนะคะ ขอดูนิดนึงนะสำหรับไพ่คำแนะนำนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับเอ่อเราก็รู้อยู่แหละว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แต่เราก็คิดกันเหมือนเพื่อนนะคะ คิดกันเหมือนเพื่อน แล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามเปย์คุณน่ะนะคะ เขาพยายามดูแล เขาพยายาม take care เอาใจ นะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันเครียดน่ะ คุณอยากที่จะ relax ผ่อนคลายไปคนเดียว ไม่ค่อยอยากที่จะมีใครมา มาข้องแวะความรักที่เกิดขึ้นเกิดจากความ ความรู้สึกว่ารักตนเองนะ มองหาความรักแท้คนที่เข้ามาในช่วงนี้ มีความรู้สึกไม่ไม่ค่อยใช่สเปคเราสักเท่าไหร่อะค่ะ ยังไม่ถูกใจนั่นเองนะคะ แต่ความรู้สึกของคุณเนี่ย ไพ่ออกมาชัดเจนมากนะคะ ไพ่ The Hermit เนี่ย อยากอยู่คนเดียวอยากปลีกวิเวก อยากมีความสุขในความเป็นคนโสดๆก่อนนะคะ คนโสดแบบฮอตมากด้วยนะ <laughs> สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็ร่ำรวยเหลือเกินนะคะ เงินเข้ากระเป๋าตุง โอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะ มีงานเข้ามาเยอะแยะ เขาเรียกว่าทำไม่ได้หยุดเลยอะนะคะ งานเข้ามาชิ้นหนึ่งก็เข้ามาอีกนะคะ อย่างที่บอกว่าโอกาสมันเด่นน่ะ ไพ่จัดเข้ามาสองใบเลยนะคะ ได้รับโอกาสอันดี ที่สำคัญคือมันเป็นโอกาสแห่งโชคลาภวาสนานะช่วงนี้ ในเรื่องความรักเนี่ยไม่ห่วงเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่กำลัง ดวงดีทั้งคู่ ได้รับข่าวดีในเรื่องการเรื่องงาน ได้รับโอกาสอันดี หรือได้รับโชคลาภเข้ามาช่วงจังหวะนี้ความรักไม่ได้น่ากังวลใจนะคะ จันขอดูต่อในคำแนะนำนิดนึง ความรักจะเป็นเช่นไร อ๋อ ก็เคียงข้างกันไปค่ะ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจนะคะ และที่สำคัญเป็นอะไรที่แสงสว่างอ่ะ เป็น เป็นคนที่ชี้แนะแนวทางนำทางให้เราเสมอเลย แล้วก็ทำให้เราไม่ลืมว่าในทุกย่างก้าวของเราเนี่ย เรามีใครที่คอยที่จะเหมือน ทำให้เราก้าวต่อไปได้เสมอไม่ว่าเราจะเจอกับความรู้สึกอย่างไรก็ตามผิดหวังเสียใจหรือเจอกับความเครียดแค่ไหนคือทำให้เป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูมันดูซอฟต์ลงนะคะเวลาอยู่กับเขาแล้วก็สุขใจเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีพลังบวกสูงมากๆนะคะ จากไพ่นี่บอกเลยนะคอยเคียงข้างกันโดยตลอดนะคะแล้วก็เป็นแสงสว่างให้แก่กันเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจเขาก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เอานะมันเป็นแค่บททดสอบมันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปเองนั่นแหละนะคะสู้ใหม่ตราบใดที่ยังอยู่เคียงข้างกันนะ มาดูต่อสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ ว้าวช่วงนี้เติมเต็มความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้ดีเสมอเลยนะคะช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยหรืออาจจะมีกิจกรรมหรืออาจจะมีการทำอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงจังหวะเนี่ยบางคนบอกว่าอาจจะมีการเรียนต่อบางคนบอกว่าอาจจะมีการเทคคอร์สพิเศษพิเศษเข้ามาเป็นการเพิ่มพูนความรู้หรือบางคนบอกว่าช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆเลยติดต่อการค้าการทำธุรกิจนะคะ แต่ก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไม่ได้มีปัญหานะเพราะคุณแบ่งเวลาเป็น นะคะในเรื่องความรักก็สบายใจคู่รักคู่ครองคุณเน่ยเป็นคนที่เข้าใจคุณน่ะช่วงนี้ไม่ได้ชวนทะเลาะเลยเป็นอะไรที่เป็นคนใจเย็นเป็นคนใจดีนะแล้วเขาก็คอยที่จะเติมเต็มไม่ว่าคุณจะเหนื่อยหนักมาจากไหนนะเขาก็จะคอยเติมเต็มพลังกายพลังใจให้กันและกัน แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งว่าอาจจะต้องคีปในเรื่องการเงินนิดนึงอย่างที่บอกว่าสี่เหรียญนะเป็นคำว่าแนะนำในเรื่องการการบริหารจัดการทางด้านการเงินไม่ได้มีน้อยนะเพียงแต่ว่าต้องประหยัดหรือว่าต้องอ่าวางแผนให้ดีขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้มันไม่ได้ มันไม่ได้ ช็อตหรือว่ามีปัญหาในเรื่องการเงินในครอบครัวเพราะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์อย่างที่บอกเสียเงินไปกับการเดินทางเสียเงินไปกับการลงทุนเสียเงินไปกับบางอย่างที่คุณกำลังเอามาต่อยอดนะคะในคำแนะนำช่วงนี้ความรักเนี่ยอาจารย์มองว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลใจนะคะมันเหมือนกับว่ามันเป็นจุดสตาร์ทที่ดีอย่างที่บอกอะเดือนกันยายนเนี้ยเป็นคำว่าจุดสตาร์ทที่ดีแล้วก็เหนื่อยหนักคุณก็มาพักใจให้กันและกันเสมอนั่นแหละนะคะทำให้เหมือน คุณพร้อมที่จะไปสู้ต่อนะคะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะเปิดรับสิ่งใหม่เข้ามานะคะดังนั้นเนี่ยพลังออกมาดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้นะคะ มาดูกันต่อสำหรับคำแนะนำด้านอื่นๆนะคะจันขอเปิดเพิ่มสำหรับไพ่ออราเคิลนะ เริ่มที่ใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องทำอะไรที่มันแบบเหมือน มี การตัดสินใจที่ต้องเด็ดขาด นะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในมุมของการรักษาน้ำใจหรือว่าเป็นเป็นการตัดสินใจ ทำอะไรที่เป็นทางสายกลางอะนะคะ ไม่ ไม่ทำอะไรที่มันเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งจนเกินไป คุณจะเจอสถานการณ์ของการเป็นตัวกลาง ช่วงเดือนนี้นะคะต้องตัดสินผลงาน หรืออาจจะเป็นผลงานของเราถูกตัดสิน หรือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่เคลียร์ปัญหาต่างๆ เป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเหมือนกับรู้จักในการที่จะประสานงาน หรือรู้จักในการที่จะทำงานร่วมกันกับผู้อื่น หรือการดีลงานกับหุ้นส่วนคู่ค้าหรือลูกค้าลูกขายนะคะสำหรับในมุมมองความรักไม่น่าห่วงสบายใจนะ ช่วงนี้คนรักดูแลดีนะคะคอยเคียงข้างกันเสมอนะ สำหรับเดือนนี้ก็จะเป็นอะไรที่มีโอกาสได้เลือกที่ดีนั่นแหละนะคะ มีโอกาสดีเข้ามาเลย ใครที่บอกว่าโอ้เงียบตลอดเลยอาจารย์สมัครงานเอาไว้เงียบฉี่ เดือนนี้จะมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจพอบทจะเปิดดวงเปิดเนี่ยเปิดเข้ามาค่อนข้างเยอะ มีคำนึงว่าอย่าใจร้อนแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องการใช้คำพูด เพราะพูดดีมันก็จะทำให้เกิดผลดีออกมานะแต่ถ้าเกิดว่าพูดอะไรที่มันเชื่อเฉือนน้ำใจกันหรือทำลายความรู้สึกกัน มันก็จะเป็นแผลในใจได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเลือกที่จะประสานมากกว่าปะทะนะคะ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างไรบ้างนะคะ ขอเริ่มที่ใบที่หนึ่งเลยใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างจะลงตัวและจันเชื่อว่ามัน จะเป็นไปอย่างใจนะคะ ความรักดีงามมากเดือนนี้นะคะ ดูแลซึ่งกันและกันดีมาก เคียงข้างกันโดยตลอดนะคะสำหรับคนโสดนี่อาจจะเป็นป้ายหน้านะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะรักตัวเองมากกว่า แล้วก็งานเยอะค่ะ มีเรื่องต้องจัดการหลายอย่างนะคะ ทั้งงานประจำอาจจะธุรกิจด้วย อาจจะเรียนด้วยนะคะ แต่คุณก็จะได้รับโอกาสอันดีนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมันจะเป็นคำว่าตอบแทนในมุมของความขยันของคุณ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่อย่างที่บอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้ตัดสิน หรือให้ความช่วยเหลือหรือให้ความยุติธรรมใคร นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง เป็นคนที่ต้องให้คำเด็ดขาดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่งตัวเรานี่แหละ นะคะ การทำธุรกิจการค้าการขายหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องการงานเนี่ยต้องยึดหลักในความยุติธรรม เราไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้วพฤษภเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ ไม่เอาเปรียบคนแต่ก็ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบเราอย่างแน่นอน ดังนั้นเดือนนี้นะคะ การทำธุรกิจอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่บูรณาการความคิดฉลาดหลักแหลมนะ ดังนั้นใครที่จะมาเอาเปรียบคุณหรือว่าเข้ามาแบบเหมือนจะ มาใช้วิธีที่ไม่ดีกับเราหรืออาจจะเป็นมาหลอกลวงหรือมาทำให้เราเกิดปัญหาเนี่ยบอกเลยนะเขาจะแพ้ภัยไปเองนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แนะนำพระคาถาเงินล้านนะคะสวดเสริมสิริมงคลสำหรับตนเอง แนะนำพระคาถามหาจักรพรรดินะคะสวดเสริมสิริมงคลนะคะทำการสิ่งใดจะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกันและท่านใด ที่ต้องการนะคะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ